แป๊บหนึ่ง โอเค starting
ทำไมมันบอกนิวอิสแลนด์
กด host game host game โอเค เริ่ม loading มาแล้ว ถือพาสปอร์ต แต่งตัวใหม่ดีกว่า
ชวนกูก่อน
กดชวนยังไงวะ <laughs> ลืม
อ้าว
เออ อ๋อ มันต้องมานี่มานี่ อินไว้ เขียนยัง
ครับเออ
มึงเอาสีอะไรเนี่ย
เหลือง
อ่า เปลี่ยนเปลี่ยนกัน เอาสีเขียวก็ได้ โอ้ ไม่เอาสีแดงกับเขียวมันใกล้เคียงกันเก็บไว้แดงดีกว่า
เอ้ยปิดปิดที่ปิดที่ปิดที่
เออ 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 ได้ยินบ่
แย่
ได้ยินไหม
ได้ยินนี่
เออ เออ ได้ยิน ได้ยิน แต่งหน้าก่อน
ชุดไม่ไม่เฟี้ยวเลยแต่เอ้ย
หมวกกะลาสี เฮ้ย
ไปยัง
ไป หลับแซบ
เอาแบบไม่มีหมอกไหม
อะ
เอาแบบไม่มีหมอก
เอาแบบไม่มีหมอก คืออะไรไม่เอา
อืม
เอาแบบ
มันจะไม่ใช่พีคอ่ะ
ไม่เอา เอาแบบมีหมอกมันถึงแบบตื่นเต้น
เออ กด
กดอะไรล่ะ ยังไม่ได้กดอะไรเลย
เรารู้หมดแล้ว
วันหนึ่งฉันเดินเข้าป่า นี่ไงเอาไอ้เหี้ยนี้ก่อนเลย flare gun นี่จุด จุด
เอาละ
เดี๋ยวดิ เปิดนี่กัน ไปใส่กระเป๋าหันหลังมา ใส่กระเป๋าไปก่อน
เอาไอ้เหี้ยกูเหยียบเหี้ยอะไรเนี่ย
มึง รู้หมดแล้ว รู้หมดแล้วอะไรของมึง
สัตว์เอ้ย
หยุดดิกูจะเอาของเข้ากระเป๋า
เอาเข้ายัง
เอาเข้าแล้วเอาเข้าแล้ว เสียงอะไรวะ อ้าวเสียง
<laughs>
เสียงอะไรวะ
ไม่รู้
เสียงอะไรวะ
ไม่รู้
มึงเอาอันนั้นมาเหรอ มึงเอาไวโอลินมาเลย
อะไร ไม่มี
รู้รู้ เสียงเหี้ยอะไร
อ่ะรีบไปดีกว่าแล้วรีบผ่านด่านนี้
เอาผลไม้ก่อนเอาผลไม้ แดกเข้าไป
ไอ้เหี้ยติดพิษว่ะ
เฮ้ยติดพิษติดพิษ ไปไปไป เรารีบเรารีบผ่านด่านกระจอกตัวนี้กันเถอะ
ใช่แล้ว
อ้าวทำไมรอบ
แล้วทำไงให้พิษหายอ่ะ
ไม่หายดิเดี๋ยวเล่นไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็หาย เอ้ยกระเป๋าลอยหายไปไหนวะ จำได้ว่ามันมีกระเป๋าลอยลอย เอ้า
ไปช่างแม่ง
เฮ้ยรอบนี้ไม่มีกระเป๋าลอยวะ
มันสุ่มมันสุ่ม
อ่ะ เฮ้ย
อืม
ข้างบนเผื่อมีของไง ทางนี้ปะ อย่าไปทางไหนดิ นี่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 แอปเปิลไหมแอปเปิล อ่ะ
ติดพิษอีกแล้วไอ้สัตว์ มันจะตายแล้วเนี่ย
<laughs> เฮ้ยเป๋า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 ทางนี้มีเป๋าเป๋าเป๋าใจเย็น
ไหน
นี่อยู่กับกูเนี่ย มาเอามาเอาเอาเอานั้นมา
มีอะไรบ้างมีอะไรให้กูกินบ้าง
มีมี เอาน้ำไป โอ้ยเหี้ยน้ำ
เดี๋ยวมา
เอาไป รับรับดีดี
กดจี
เฮ้ยกูจะกลับทางไหนเนี่ยอันนี้มีแต่น้ำ